สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามหนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิวสื่อออนไลน์และชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชน เรานำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลวัดลาดละหงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปชมการแข่งขันฟุตบอลพัฒนาฝีเท้าของเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี มี 3 ทีมเข้าร่วมพัฒนาหัวเกือก 1. นาคประดิษฐ์จูเนียร์จากทุ่งดอนเมือง 2. โตโต้จูเนียร์จากลาดหลุมแก้ว 3. ศิษย์พระครูวุฒิกรเจ้าของพื้นที่ เมื่อการแข่งขันประเภทเยาวชนจบสิ้นต่อด้วยประเภทผู้สูงอายุ 6 ทีมร่วมบรรเลงเพลงเกือก 1. VIP ลาดละหง 2. กรุงเทพเหนือ 3. ชมรมชาวใต้อยุธยา 4. ผู้ปกครองนาคประดิษฐ์ 5. สตรีวิทยา 2 และ 6 เพื่อนภู FC วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อนำเงินรายได้ปรับปรุงห้องน้ำของสนามให้มีมาตรฐานและน่าใช้ยิ่งขึ้น ตลอดทั้งบรรณาธิการข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิว นำอุปกรณ์กีฬาส่งมอบให้กับผู้ฝึกสอนศิษย์พระครูวุฒิกรเพื่อนำไปใช้ในการฝึกสอนน้องๆของทีม การแข่งขันในประเภทผู้สูงอายุ ปรากฏว่าชมรมชาวใต้อยุธยาคว้าแชมป์ไปครอง และรายการนี้จัดการแข่งขันขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา
ลูกอย่างนั้นน้องโค้ชไปดูที่ มึงไปเตะอะไรหน้าประตูไอ้เสือ บอลมาก็บ้านไปสิเสือมันไปเตะ
ผมเอาของพี่ไปด้วย